สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเที่ยวที่โครงการอ่างเก็บน้ำเขื่อนหัวช้างค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวสุดฮิต อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง ด้วยบรรยากาศสุดชิลท่ามกลางขุนเขา ที่ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คมาแรงของจังหวัดพัทลุง สองข้างทางบรรยากาศห้อมล้อมไปด้วยเขา เงียบสงบ เหมาะมากแก่การมาพักผ่อน แหล่งท่องเที่ยวแบบเรียบง่าย เที่ยวชมธรรมชาติภายในอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง มองข้างหน้าเป็นวิวเขาบรรยากาศดี ธรรมชาติสวยงามมาก นอกจากวิวเขาแล้ว หันไปข้างหลังเจอทุ่งหญ้าสวยๆ เป็นอีกมุมที่ไปแล้วจะต้องไม่พลาดถ่ายรูปเช็คอิน อีกหนึ่งมุมที่ไปแล้วต้องไม่พลาด คือบนสะพานเขื่อน เห็นบรรยากาศที่ล้อมรอบด้วยเขา มันดีมากจริงๆ เป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆ หากใครอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศท่ามกลางขุนเขาแบบชิลๆ นั่งชมวิวริมน้ำ หรือจะมาตั้งแคมป์ก็ฟินสุดๆ แถมมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก รับรองเลยว่ามาแล้วต้องโดนใจสายเที่ยวแน่นอน